ไม่ยอมหรอคะหรือว่ายังไง
ก็ใช่ครับ
เพราะอะไรอะคะ
เพราะ
ก็คือถามว่าถ้ารถเนี่ยชี้ดูเนี่ยช่องทางใช่ไหมพี่ออกมาจากช่องทางนี้
คุณวิ่งผิดเลนนะยอมรับผิดป่ะคะ
ไอ้วิ่งผิดเลนไอ้วิ่งผิดเลนน่ะเอาเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะวิ่งผิดเลนผมไม่เถียงนะครับตามกฎหมายจราจรอาจจะผิดเลนชัดเจนเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาวิ่งชนกับรถที่วิ่งสวนมา
อืม แล้วอย่างนี้หมายถึงว่าฉันผิดเหรอ ถ้าเกิดว่าคุณพูดแบบเนี้ย
ผมก็ไม่ได้หมายถึงว่าพี่ผิดคนเดียว ก็มี
อ้าวไม่อ้าวพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูก
ไม่คุณพูดเลยว่ามันผิดหรือว่ามันถูก ไม่ใช่คุณเอามาพูดก้ำกึ่ง
เออ
ถ้าเกิดว่าทางกฎหมาย
ไม่ต้องอ้อมค้อม
นะนะก็ยอมรับผิดถูกไหมคะ เพราะว่านาวิ่งสวนเลนมา
เออ
มันไม่ใช่เลนนาเลนนาวิ่งมาค่ะถูกไหมถ้าอยากคุยกับน้องก็ได้เพราะว่าแฟนที่เป็นตำรวจถ้าอยากคุยก็คุยได้
ได้ได้ครับไม่มีปัญหา
แต่ทำไมแต่ทำไมคุณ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 ไม่ไม่ยอมไม่ยอมจ่ายอ่ะ
ผมอธิบายไม่
ไม่เข้าใจ
ไอ้จ่ายไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ถามว่า
แล้วทำไมคุณไม่ยอมรับผิดในเมื่อคุณผิดเต็มๆคุณวิ่งมาเลนที่สามคุณสวนเลนมา คุณบอกว่าคุณไม่ผิดได้ยังไง คุณมาพูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ผมไม่ได้บอกว่ารถผมไม่ผิด ผมพูดตรงไหนหรือเปล่าว่ารถผิด
ไม่แล้วแล้วแล้วยังไง คุณคุณไม่ยอมจบคือยังไง
ผมไม่ได้บอกว่ารถผมลูกค้าผมไม่ผิด ผมไม่ได้พูด
แล้วยังไงคะ
ผมบอกว่ามันก็มีส่วนทั้งคู่แค่นั้นเอง
ส่วนได้ยังไงคุณ
ส่วนยังไง
ก็คือออกจากซอยมา
อ้าว
ออกจากซอยมาแต่รถทางเนี้ยมัน
ถามว่า
เออ
ไม่มีรถวิ่ง แล้วเขาวิ่งสวนเลนมาซะแรงอย่างนั้นแล้วไม่ผิดได้ยังไง คุณใช้สมองคิดหรือเปล่าคะ
ก็ใช้สมองนี่แหละครับมีอยู่แค่นี้แหละ
คุณคิดใหม่เลยนะว่าฉันผิดหรือเปล่า
เอาถ่ายไปด้วยนะที่ว่าลูกค้าพี่บอกว่าใช้สมองคิดไหม
ไม่เป็นไรหรอกมันมีกล้องวงจรปิดคุณไม่ต้องกลัว
มันมีกล้องวงจรปิด
เออ
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณไม่ติดนะ
ได้ครับ
ไปสร้างเลนวิ่งเองเลยปะ
ได้ครับ
เออ ให้ห่อไปเลย
ได้ครับ
ก็ไปก็ไปสิคะปะ
แล้วทำไมคุณไม่ยอมรับผิดอะคะ
เออ
เพราะอะไรเนี่ยเมื่อคุณวิ่งสวนเลนมา
ก็ประมาทร่วมประมาท
แล้วคุณวิ่งสวนเลนมาทำไมอะคะ
แล้วเราจะพ้นอยู่แล้วกำลังจะเข้า
แล้วทำไมคุณมักง่ายวิ่งสวนเลนคะ ขอถามหน่อย ถ้าเกิดว่าคุณไม่วิ่งสวนเลนแล้วฉันจะโดนไหม แล้วฉันต้องมาเสียเวลาอย่างนี้ไหม
เราก็ขอโทษเสียเวลาขอโทษตั้งแต่เจอหน้าแล้วรู้แล้วว่าเสียเวลา
แค่ขอโทษมันไม่พอหรอกค่ะ
ทำไมคุณไม่ยอมรับผิดชอบ
ขอโทษก็ไม่พอ แล้วจะยังไงถึงจะพอพี่ผมถามหน่อย
และทำไมคุณไม่ยอมรับผิดชอบรถฉันก็แค่ค่าการชนแค่นั้นทำไมไม่ยอมรับผิดชอบ
รถคุณก็มีประกันรถคุณคงไม่ซื้อเปล่าๆหรอกมั้ง เพราะคุณก็ไม่ต้องเสียอยู่แล้วค่าประกันถูกไหมคะ
เออ
เขาซื้ออยู่แล้วเขาประกันเขาต้องเก็บ
เออ ก็นั่นไงก็แค่เซ็นไง
และแค่กันชนแค่เนี้ยทำไมคุณไม่รับผิดชอบถามหน่อย
เออ
มันก็ไปสอนอแค่นั้นแหละนะครับ ถ้าพูดกับผม ผมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คน
คือไปสอนอแล้วมันเสียเวลาไหม
เออเข้าใจว่าคุณไม่มีปัญญาไงเลยพูดไม่ได้
ผมไม่ใช่คนเรื่องมากนะ แต่
เออเขาจะได้รู้
อ่าแต่คุณว่าว่าผมมาสารพัดคุณก็โทรบอกด้วยละกันว่าผมว่า
มึงโทรเลยเดี๋ยวกูโทรหาไอ้นี่กูกำกับเอง
ครับ โทรไปเลยครับผู้กำกับก็ได้โทรไปเลย
ได้อยู่แล้วแหละ
ได้
แล้วทำไมคือเพิ่งเคยเจอเคสแบบนี้นะ
เออ
คุณทำผิดแล้วคุณไม่ยอมรับอ่ะทำไมเหรอ เพราะอะไรเหรอ คือในเมื่อคุณแล้วทำไมอ่ะคุณก็ไม่ได้จ่ายเอง แล้วทำไมคุณจะต้องมาบอกให้ประกันว่าเออฉันผิดร่วมด้วยเพราะอะไรคะ เพราะอะไร แล้วคุณวิ่งสวนเลนมาทำไม
ไม่ไม่
แค่คุณเสียเลนคุณก็ผิดแล้ว
ไม่ ไม่ชอบ ไม่ชอบทะเลาะคุณอยากจะให้ตำรวจชี้ ถ้าตำรวจชี้ว่าฉันผิดฉันก็ยอมรับ แต่ฉันไม่อยากให้คุณมาชี้ว่าฉันผิด
อ้าว แล้วแค่คุณสวนเลนคุณก็ผิดแล้วอ่ะ
ก็เป็นตำรวจแล้วก็
เออ ดีเนาะ มีเงินซื้อรถไม่มีเงินซื้อสมอง
เออ
บ้าอย่าไปว่าเขาแรงเกินไป
ถ่ายไว้ด้วยครับ
คุณจะไปสอนอไหนคะ
สอนอห้วยขวางครับ บอกไปเลย บอกผู้กำกับไปเลยก็ได้ไม่มีปัญหาครับ
ไม่เคยเคยเจอวิ่งสวนเลนมาไม่ยอมรับผิด
ครับนี่แหละครับ คุณพูดกับผมคุณใช้คำพูดอย่างนี้
ไม่แล้วคุณพูดจา.